วันนี้จะไปเอามะพร้าวอีกแล้วพี่น้องครับ หมากพร้าวหมากพร้าวหมากขี้ ฮะมันมานครับผมวันนี้วันจันทร์ วันที่ห้า เดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือวันจันทร์วันที่ห้าเดือน เอ่อ หนึ่งสองพันยี่สิบหกครับ อ่ะก็ได้ก็แชร์เลยพี่น้องเลย บ้านเกลือบ้านเค็ม ขายเกลือคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พ่อเฒ่าก็ขายเกลือพ่อย่าขายเกลืออยู่ เอ้ากดไลค์กดแชร์ โอเคครับแห้งๆรวยๆครับทุกคน กดติดตามอะไรเยอะๆไปแล้วครับ สวรรณเขตสวรรณเขต
อืมมันว่าจะเอาขนมให้เขานะซื้อขนมมาคือ
บ้านเกลือ
อืม นั่นแหละแต่เจ้าแล้วแถวนี้แม่มันหลาย
เกลือบ้านเค็ม ถนนเลขที่เก้ากมที่สิบเจ็ดพี่น้อง สิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้
ไปใส่มือ หาสวนมะพร้าวเลย
หามะพร้าวเข้าเมือง หมดเงินปีใหม่แล้วก็หากำไร โอ้ห่างห้างของกระเทินชีวิตไป กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามอะไรเยอะๆครับผม ช่อง YouTube ช่องเพจช่องเพจช่อง TikTok เฮาก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเขตนอกพี่น้องหรือว่าเทศบาลแต่ว่าก็เทศบาลแถวนอกพี่น้องนะ สำนี้นะครับ พี่น้อง มะพร้าวมะพร้าวให้แล้วเลย ครับ อ่าทางนี้ตัดไว้ไม่ให้ไป
อ่ะเด้ขนมเนี่ย
<laughs> คนละห่อคนละห่อ
เพิ่นละห่อละห่อ
เอาข้าวกัน อ่าตัดเอานั่นมา เอาท่อไป
เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกนะนะบุกเบิก
เออ มะพร้าว อ่ะกดติดตามหลายๆเยอะๆพี่น้อง
เด้อ ปลาตก ทาง
พรุ่งนี้แล้วเจ้าจะเข้าแต่งงาน
เบิ่งทำแอวกันเนาะ
ใจอ้ายเหมือนถูกประหาร เลือดงัวเลี้ยงงานเสียงลั่นโฮแซว
เออแล้วใส่ใหม่แล้วแปลงแล้วใส่ใหม่เนาะ แล้วเตรียมในปีใหม่แล้วนี่
งานกินดอง ให้น้องครบครันทุกแนว ตำแหน่งงานเป็นหางแถว
อ้าหมกม่วงแล้ว มาได้หนาได้หลักนะเฮ้ย
หมวกอันนั้นหมวกอ่องล่อง
อืม ออกต้นติ
อ่ะพี่น้อง ส่วนมะพร้าวเข้ามาประมาณสองกิโล พี่น้อง
โอ้ย ยาไอ้ห้องมาให้ยานวดเนี่ยดีอยู่ได้ เจ็บปากแห้งทาเอา
ทางใดวันนี้อยู่ทางใด พี่น้อง
มีกับข้าวให้เปิด ข้าวเบิด <laughs> เออเบิดเป็นนี่นะ ถ่ายมันเบิ่งแหน่บักเก็ต จักพันต้น
ทางใดอยู่ทางใด
จักหลาย
สวนใดมาดิ พุ่นบะ เฮ้ โดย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 
สวนนี่แหละน้ำไหล ฮะเจ้าที่มาขึ้นท่านี่บ่
อ๋อเราจะโยงไปเพิ่ม
เออโอเค
ใหญ่ๆนี่
อืม อัน คือนั่นเลย
สามสิบปลาย
คนไทยครับภาษาอังกฤษ
แถว
แต่ว่าข้าวมันใหญ่คักเนาะครับว่ะ ใหญ่อีหลี ใหญ่ได้ป่ะ น้ำก็หลาย
ความยาวสามสิบปลายความ ความกว้าง ก็สิบปลายส่วนนี่ โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ว่าส่ำใดส่ำใด อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเวลาเยอะๆเออบ๊ายบายครับ